สวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่าน ลุงหนวดตอนนี้กำลังอยู่ที่ไร่นะครับ ที่ไร่เอ่ยก่อนอื่นยินดีต้อนรับสู่ช่องของลุงหนวดพาเลาะพากินไปเที่ยวเนาะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่ไร่ครับมาหาเก็บ เห็ดครับเห็ดเนี้ยเห็ดพันธุ์นี้นะ เพิ่งไปศึกษาดูเมื่อคืนนี้ ทานได้ครับกินได้ทานได้ เป็นชื่อเห็ด field mushroom ครับ field mushroom ดอกใหญ่มากเลย บางดอกนี้เท่าหมวกเนี่ยเท่ามันบานออกมานะ เป็นโฟมคล้ายๆโฟมข้างในกลิ่นหอม หอมน่ากินน่าทานนะ เมื่อคืนนี้ลุงลองเอา กัดไปนิดหนึ่ง รสชาติออกจะหวาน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 หน่อย นะครับเดี๋ยวลองหาเก็บดู ตอนนี้ได้หลายดอกแล้วดอกนี้สิ ดอกใหญ่ อันนี้ขนาดดอกเล็กมันนะเนี่ย กำลังขึ้นอยู่ตามสวน ของลุงครับตามไร่นะนี่ นี่กระพุดกระปิดอยู่เล็กๆเลยนะนี่ก็ใช่ จะลองเอาไปทำ แกงไปย่างลองย่างดูก่อนเนาะ ว่าเป็นยังไง ไปศึกษาดูเมื่อคืนนี้ใน YouTube เขากัดกินสดๆให้ดูเลยนะ ก็เลยลองจะลองดู ถ้ากินได้ จริงๆ ถ้าไม่เป็นไรนะ มีเยอะเลยครับ จะเก็บไปทำแกงทำอะไร สบายเลยทีนี้ ดอกบานประมาณโอ้ดอกเท่าหมวกเลย เมื่อวานเห็นดอกหนึ่ง เดี๋ยวจะรีบเก็บไปแล้วเช้านี้ก็จะกลับบ้านนะครับ กลับบ้านไปแล้วดูโหเดี๋ยวสิ แบบ รีบกลับบ้านแต่เช้าเลยเพราะว่า เดินทางประมาณเกือบ300 กิโลเกือบ3 ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านครับ อันนี้ยังเด็กยังเล็กอยู่ยังไม่เอาเนาะยังเด็กอยู่ เอาที่ออกมาก่อนเนี่ย พี่ดอกใหญ่ <laughs> อะไรกินหมดเนี่ย ลองเก็บไปดูเฉยๆก่อนเราไปศึกษาไป ลองกิน นิดหน่อยดูว่าจะเป็นยังไง ในตามไร่นะครับเดี๋ยวสักพักลุงจะไปเก็บเอายอดฟักทองเอามะเขือเอาผัก ในสวนผักสวนครัวผักสวนกุหลาบอี กรอบหนึ่งนี่ก็ใช่เลย ดูดิ Field mushroom กับ field mushroom และอีกชื่อหนึ่งเป็นชื่อภาษาอังกฤษยากหน่อยอ่านยากลุงก็เลยเริ่ม เอาศัพท์ที่ง่ายๆ มาใช้ดีกว่าศัพท์ยากนี้ ลิ้นไม่ไปเลยพันแล้วกันในลิ้นแต่ พูดภาษาอังกฤษกับลุงนะ ลุงพูดมาได้ไม่เก่งเลยแหละ หวานๆหน่อย แต่เยอะแล้วเนี่ย เท่านี้พอแล้ว เหมือนกลิ่นแล้วก็รสชาติคล้ายๆที่เขาขายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับเขาแพ็คขายอย่างนั้นเนี่ยนี่สิ นี่สวนกุหลาบสวนดอกไม้อยู่ในนั้น เดี๋ยวสักพักจะไปเอาตะไคร้เอา ผักออกมาให้มาแกงดู เนี่ยมาตรงนี้ดิใกล้ๆนี่เก็บเมื่อวานในดอกนี้ดอกใหญ่มากเลย นี่กำลังขึ้นมาใหม่ก็มี นี่ อันนี้บานเท่าแล้ว นี่เท่าหมวกเลยดอกนี้ ดอกใหญ่มากดอกนี้ นะเอาไว้นี่ก่อนนะ เขา เดี๋ยวปีหน้าเขาจะขึ้นมาใหม่ นี่ตัวนี้ก็ใช่นะ ได้เยอะแล้วนั่นนะ อยู่นอกสวนก็มีอีกนะเห็นเป็น ยาวเลยวงกลมใหญ่เยอะเลยข้างนอกสวนนะ แต่ลุงไม่ไปเก็บข้างนอกหรอกได้นี่ก็ได้เยอะแล้ว นี่ลองเอาไปลองแกง เนาะแกงใส่ ยอดฟักทองดูว่าเป็นยังไง แล้วเรากลับบ้านก่อนเนาะ เดี๋ยวลุงขออนุญาตเข้าไปในสวนกุหลาบก่อนนะว่า มีผักอะไรบ้างจะให้ลอง ตัดไปด้วยพร้อมๆกันในเช้านี้ รถก็รออยู่ แล้วก็รีบกลับกันอีก เนี่ยครับสวนกุหลาบ สวนดอกไม้สวนผสมหลายๆอย่างตอนนี้เต็มไปหมด ตัวโน้นก็นก กินกันอยู่นั่น ให้นกแก้วกินอาหารแต่เช้าเลย ดูผักในสวนก่อนว่ามีอะไรบ้าง นี่ ฟักทองกำลังลูกโตเลย หลังจากไปอาทิตย์ที่แล้วกลับมาหนึ่งอาทิตย์ที่ต่อมาแล้วฟักทองกำลัง ออกลูก ทั้งผักทั้งดอกไม้เดี๋ยว ให้ชมมาดูแป๊บหนึ่งเนาะ นี่ดอกกุหลาบก็กำลังขึ้น ออกมาอีกแล้ว นี่จะดอกใหญ่ๆแล้วดอกกุหลาบ ดอกนี้มันพลาสติกเลยรุ่นนี้ ส้มอม แดง เหมือนกระดาษเลย หอมมาดูนะแต่เช้าๆนะ เขาหอมไหนนะ หอมนะ อันนี้ก็น่ารักไปน้อง กำลังบานเลยถ้าตัดไปเอาไปด้วยก็ดอกเขาใหญ่แล้วดอกใหญ่แล้วก็บานออกมาแล้ว ยังถ้าจูมๆอยู่คงเอาไปคงน่าเอาไป ถ้าบานมาอย่างนี้แล้วนะอยู่ได้ประมาณ 2-3 วันก็ ครับใบก็ร่วงลงมาดอกก็ร่วง เลยไม่อยากเอาไปดีกว่า จะเอามะเขือด้วย วันนี้จะเอามะเขือไป โอ้มะเขือ จะตัดไปด้วยวันนี้ มะเขือฟักทองมะเขือเทศ ไป ลุง ให้ดูกัน ชั่วคราวรีบๆก่อนเนาะเดี๋ยวลุงจะไปเก็บเอา ผักแป๊บหนึ่ง โอเคนะครับแล้ว อยู่รีบเนาะยังไงก็ค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับรับชมกันเนาะขอบคุณครับ นี่ตัดแป๊บเดียว ได้มะเขือได้ดอกฟักทองได้โหระพา ได้ผักชี ครับมะเขือเทศ ข้าวโพดครับ ข้าวโพด ก็โอเค ปลูกปีแรกครับปลูกครั้งแรกนะ ก็พอได้กินอยู่นะนี่ยังมีข้างในยังมี เมล็ดอยู่ พริกขี้หนูชีสวนพริกขี้หนูเล็กๆเนี่ยนะ พริกขี้หนูยังกินแกงใส่หน่อไม้โอ้โหแสบร้อนเผ็ดเลยนะเล็กๆเนี่ย พริกก็ยังไม่เอาหรอกเพราะยังไม่แก่ เท่าไหร่ เห็นได้เท่านี้ก็ เหลือแหลกแล้วครับเท่านี้ นี่ข้าวโพดก็ ฝักนี่คง ว่าอุ้ย หักก็หัก หักก็หัก วันนี้ก่อนนะใครไม่เอา เสพแก่แล้ว มะเขือพวงก็กำลัง เป็นลูกแล้วแต่ก็ยังไม่ถึงกระโดดเท่าไหร่กำลังขึ้น อีกเดือนหน้าก็เข้าหน้าหนาวแล้วคงทันอยู่แล้วทันทีนี้เดือนกว่า คงทันอยู่ ครับกำลังออกดอกดกเลย ครับ มะเขือพวง เสียดายถั่วฝักยาวครับอาศัย นี่กำลังขึ้นมาสวยเลยไม่มีดอกก็ไม่มีอะไรเลยดอกก็ไม่มี โอ้ยเดือนหน้านี่หน้าหนาวเข้ามาไม่ได้กินดอกเด้อ แต่ตายแล้วทีนี้ นี่ จอ เป็นดอกจูมนะจะบานเป็น ช่อขึ้นมาตั้งช่อขึ้นมาแต่จะบานออกมาก็ไม่บานออกมา เสียดายถั่วฝักยาว น่า กุหลาบก็กำลังบานอยู่นี่ เนี่ยจะตัดไปเอาไปบ้านด้วยนะครับ เอาไปก็อีก2เกือบ3อาทิตย์เกือบกลับมาที่ทีหนึ่ง อีก3อาทิตย์กลับมาก็คงไม่ทันแน่ ไม่เหี่ยวก็โดนลมพัดไปหมดแน่ เดี๋ยวลุงขออนุญาตตัดกุหลาบก่อนนี้ก่อนนะสูงท่วมหัวแล้วก็มี ตาย รีผักสวนครัวแกเก็บมาจากไร่เมื่อวานนี้เนาะ นี่ลุงก็มีเห็ดมีอะไรต่างๆที่ให้ดูเมื่อ คลิปที่แล้ว นี่ลุงจะวันนี้จะไม่แกงครับจะทำเป็นน้ำพริกดู น้ำพริก เห็ดนะเห็ดสวน เห็ดสวนเห็ดไร่ครับเห็ดสวนเห็ดไร่เก็บมาสดๆเลยดูสิ มันเหมือนกันกับเห็ดที่เขาขายตัดที่ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยนะเหมือนเป๊ะเลยนั่น นี่ กินสดๆดูนะกัดกินสดๆดูหวานครับหวานเลยแต่ก็ไม่กล้ากินมากก็จะลองกินก็ค่อยลองกินไปเรื่อยๆนะไปกินไปดอกกว่าแล้วไม่ไปเห็นเป็นอะไร คงไม่มีอะไรแน่นอน เดี๋ยวเย็นนี้ลองทำ ลุงจะหั่นเป็นชิ้นบางๆเล็กๆนะ แล้วลุงจะเอาย่างเข้าไปในเตาอบย่างดู เสร็จแล้วจะลองทำน้ำพริกดูครับน้ำพริกเห็ดดู นะแล้วคอยชมนะครับว่าเป็นไงบ้างนะเนาะคอยดูติดตาม รอชมนะครับ ย่างเสร็จแล้วย่างเสร็จครับ ได้ไม่มาก นิดเดียว ย่างใส่ กระเทียมสดหอมหัวแดง ตะไคร้สดนะครับตะไคร้สดด้วย ตะไคร้สดมาจากไร่ นะ ไปโขลกให้ดูทีนี้โขลกแล้วก็ทำน้ำพริกเลย กำลังต้มไข่ลวกผักก็ไปรออยู่ ลวกผัก ยอดฟักทอง ว้าย ร้อนร้อน เอาพริกลงก่อนนะพริก สุดยอด เพิ่งทำทานครั้งแรกครับยังไม่แน่ใจ100% ว่ายังไงเดี๋ยว ก็ค่อยทำค่อยกินเนาะค่อยกินค่อยทำไปทำมากไม่ได้ กินทีเลยเยอะๆไม่ได้ กลัว ดูก่อนนะเพราะว่าเห็ดเราก็เพิ่งศึกษามายังไม่มั่นใจ100% ถ้าผ่าน ไปหลายครั้งที่กินไปก็โอเคละ นี่ก็โชคดีเลยขึ้นที่ไร่ด้วย ไม่ต้องไปซื้อเขา ทานมาสองสามครั้งนะไม่เห็นเป็นไรนะอร่อยด้วยหวาน หวานหวานแล้วก็กรอบครับหวานกรอบด้วย ทานมางัดเอง ลูกกินโชว์ ปรุงแล้วใส่น้ำปลาร้าหน่อย ทำสูตรอีสานเลยครับ สูตรอีสานเลย มา น้ำลวกผักไปหน่อย กินกับข้าวสวยไม่ใช่ข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวทำเหนียวได้นะข้าวสวย มีน้ำหน่อยก็ดีนะ น้ำปลาหน่อยนึง มะนาว นี่นะชูรส ทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยครับ ทุ่งลูกทุ่งเลยครับชูรสหน่อยนึง พอมีรสชาตินะ ด้วย บดห่อ ชิมดูดิครั้งแรกนะที่เคยทำนะ เห็ดหวานเลยนะ อร่อย เป็นก็อร่อยแล้ว ทำให้นึกถึงเห็ด น้ำพริก เห็ดปลวกครับตามภาคอีสานเรียกว่าเห็ดปลวกนะถ้าขึ้นตามโคนไม้ตามโพน ตามโพน ตามโพน แถวเห็ดปลวกเห็ดปลวก อร่อยเลยทีนี้ หน้าตาเห็นไหมว่าไม่เห็นแล้วนะ แบบ น้ำพริกเห็ดครับเห็ด field mushroom ที่เก็บมาจากไร่นะครับที่ไร่ที่สวนนั่นแหละนี่ field mushroom นี่ นะลุงจัดจานไว้แล้วเดี๋ยวทานกับ ผักลวก ทานกับผักลวก แครอทครับแล้วก็ มะเขือเทศเก็บมาจากไร่ ใบบัวบกก็เก็บมาจากไร่ มะเขือเปราะครับมะเขือเปราะก็มาจากไร่ครับ จากไร่เท่านั้นเลยเรื่องดอกฟักทองลวกไปเมื่อกี้นี้กันมาจากไร่ แต่ไข่ต้มก็จากตลาด ไข่ต้ม คราวนี้ โอเคนะครับลุงขออนุญาตทานข้าวก่อนนะวันนี้จะไม่ทานให้ดูหรอกอาย <laughs> ทำให้ดูก่อนเนาะ ยังทานครั้งแรกด้วยกล้าก็กลัว ถ้าผ่านไปด้วยดีวันพรุ่งนี้จะทำแกงให้ชมอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มีเยอะอยู่ตอนนี้เหลือเยอะเลยโอเคนะครับ ไปพบกันพรุ่งคราวต่อไปเนาะ สวัสดีครับ